แต่ก่อนใหม่ๆเราคงทำแบบนี้กัน ให้ความรู้สึกตัว ให้ความคิดเลยตรงนี้มาเลยดูผมขนเล็บไปคิดไปรู้ไปคิดไปรู้มันไม่ทั้งตัวไง อะไรที่มันทำให้เราได้ทั้งตัวคือลมนั่นเอง เมื่อไหร่ที่เราจับกองลมจุดใดจุดหนึ่งได้มันจะขยายธาตุรู้ขึ้นไปจากลมเพราะว่าลมมันไปถึงแผ่ซ่านไปทั่วตัว แล้วก็ต้องทำให้ได้แบบนั้น แรกว่า อานาปานสตินี้จะกลายเป็นพละกำลังมาก ในการที่เราจะเป็นแบรีเออร์ที่ว่าลมกำบังใจในภาษาของเราที่ตั้งขึ้นมาเอง ลมกำบังใจคือกำบังให้ใจของเราเนี่ย ไม่ยึดหลงอะไรที่มันกำลังจะพาไป เราทำรู้ตรงนี้จนมันเกิดกำลัง เขาเรียกว่าอินทรีย์เข้มแข็ง กลายเป็นมีอะไรที่มัน เป็นสัมปชัญญะมีสติสมาธิตั้งมั่นนี่ แล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นความบริสุทธิ์ของสายอุเบกขาที่บริสุทธิ์ จิตที่เป็นอุเบกขาได้เนี่ยมันนิ่งสงบวางเฉยมันบริสุทธิ์ในขณะปัจจุบันนั้นเพราะว่ามันไม่เอาอะไรมา ให้มันเกิดเป็น ให้เอามาชนให้กลายเป็นเกิดความอยากความโลภอะไร มันกำหนด ก็มั่นคงพอสมควร อุเบกขาหรือสักแต่ว่ารู้นั่นเอง สักแต่ว่าสักแต่ว่าได้สักแต่ว่าไม่ต้องไปรู้ว่าอะไรก็ได้รู้แค่ว่า อะไรจะมาจะเกิดจะดับไม่รู้ว่าสักแต่ว่าไว้ก่อนเลย นะ แบบเป็นกลางๆธรรมชาติธรรมชาติพอเข้าถึงตรงนี้แปลว่าจิตใจเราเข้าสู่ธรรมชาติมากขึ้น เป็นธรรมชาติที่เป็นสัมมาทิฏฐินะไม่ใช่ธรรมชาติแบบตามเวรตามกรรมอย่างนั้นนะ เราจะปลอดโปร่ง เราจะหัดทำลมทั้งตัวกัน เพราะว่าทำชี่กงมาแล้ว เมื่อกี้ใครที่ทำตรงนี้แล้วเริ่มรู้สึกถึงอะไรที่มันหนึบๆไหม ลงมาที่ฝ่ามือเป็นคลื่นเนี่ยถ้าเรารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวมันเป็นคลื่นมันจะเห็นความเคลื่อนไปของการเดินทาง จะเห็นการเคลื่อนของการเดินทางของฝ่ามือที่จะประกบเข้าหากัน เนี่ยมันรู้เลยว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานธาตุออกมาจิตวิญญาณเรานั่นแหละ ที่มันเมื่อไหร่ที่มันฝึกซ้อมจนมีพละกำลังในกองรู้ในวิญญาณธาตุมากเลย รู้เข้าไปในสรรพวิญญาณในกายมากมันมีพละกำลังในการรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยกำลังจะประกบกันมันสะท้อนถึงกันใช่ไหมมันวึบอย่างเงี้ยมันมาชนแล้วไม่รู้อะไรชน ไม่ออกไหมมันเป็นมวลอะไรชนสักอย่าง ในร่างกายของเราเอง มันมีอิออน <laughs> พลังงานแม่เหล็กอะไรบางอย่างนี่เรียกว่าเป็นพลังธาตุที่มีอยู่ในทุกสรรพสิ่งอยู่แล้ว เป็นไฟฟ้าสถิตหรืออะไรแต่นี้มันเข้มข้นขึ้นเพราะเนื่องจากจิตของเราด้วย ที่ฝึกจนละเอียดพอมีสมาธิไปเกาะ กับกระแสความรู้ตัวนั้น มันก็ยิ่งรับรู้ในความเป็นละเอียดยิ่งรู้ในความละเอียดอย่างเป็นธรรมสมาธิอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งรู้สึกชัดยิ่งมีพลังงานชัดยิ่งรู้ชัดรู้ยิ่งเห็นยิ่งเข้าไป แล้วเกิดความตั้งมั่นสงบสุขเป็นเอกคตาในขณะที่ทำเอาแค่นี้พออย่างอื่นอะไรมากูไม่เอาเอาแค่นี้จริงๆแล้วถ้าวันไหนเราฟุ้งซ่านเราไม่มีกำลังเราทำสมาธิเคลื่อนไหวแบบนี้ไปเลย เนี่ย ใช่ไหมแล้วมันก็มีกำลังด้วยให้ทำอยู่ตรงตันเถียน ตรงจุด0กับ1ใช้ความรู้สึกตัว เหมือนตัวเราเป็นถุงลมพองได้ยุบได้เนื้อตัวเราเนี่ย หายใจเข้ามันก็ยืดออกทั้งตัว เอิบอาบไปอย่างนี้หายใจออกมันก็ยุบเอิบอาบยุบเอิบอาบนุ่ม มีความรู้สึก นะที่เราควบคุม เรียกว่ามีเจตนา รู้สึกลมเข้าออกแบบทั้งตัวเลย